I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ แฟนลิเวอร์พูลได้เฮ เจอร์เกนคล็อปเปรยส่งโจเอลมาติปดวลเบิร์นลี่ย์ เจอร์เกนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลย้ำจะส่งโจเอลมาติปประกันหลังเลือดหมอผี อาจจะได้ขึ้นสนามในเกมดวลกับเบิร์นลี่ย์ในวันพฤหัสบดีนี้ พร้อมอัปเดตสภาพความฟิตของดิโอโก้โจต้าปีกชาวโปรตุเกส เจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลย้ำว่าตนอาจจะส่งโจเอลมาติปเซนเตอร์แบ็กร่างโยงลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่หงส์แดงมีคิวเปิดรังแอนฟิลด์รับมือเบิร์นลี่ย์ในวันพฤหัสบดีที่ 21 มกราคมนี้ มาติปพักไปนานเหลือเกินเกือบเดือน หลังจากได้รับบาดเจ็บตรงโคนขาหนีบจากเกมลีกนัดที่ลิเวอร์พูลทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเป็น1-1เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม แต่ล่าสุดปราการหลังชาวแคเมรูนในวัย 29 ปีกลับมาลงซ้อมเต็มรูปแบบได้เรียบร้อยแล้ว และมีแววกลับมาช่วยทีมได้ในเกมวันพฤหัสบดีนี้ เชียร์ลงซ้อมเต็มรูปแบบได้เรียบร้อยแล้ว และเมื่อวานนี้เขาก็ซ้อมได้จนจบ ดังนั้นเขาดูดีขึ้นและต้องรอดูอีกทีในวันพรุ่งนี้ แล้วค่อยทำการตัดสินใจ ยอดกุนซือชาวเยอรมันในวัย 53 ปีกล่าว พร้อมกันนั้นเจอร์เกนคล็อปได้มีการอัปเดตสภาพความฟิตของดิโก้โจตาปีกทีมชาติโปรตุเกส ที่พักแข้งมายาวนานตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคม เพราะมีปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่า เขายังต้องใช้เวลาอีกสักราวๆ 2-3 สัปดาห์ จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้กรอบเวลาที่แน่ชัดหรอกนะครับ แต่คงไม่ใช่ภายใน 1 หรือ 2 สัปดาห์นี้แน่นอน เขาจำเป็นจะต้องใช้เวลา และการบาดเจ็บของเขานั้นก็ต้องใช้เวลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็บทสรุปครับเจอมาติปหายแล้วนะฮะ ส่วนดิโก้โจต้าจะมาในเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ มาติปคืนทัพพักสตาร์หนึ่งลายสองไลน์อัพลิเวอร์พูลรับเบิร์นลี่ย์ แผนหงสู้ศึกเบิร์นลี่ย์ก็การ 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลนะครับในเกมรับมือกับเบิร์นลี่ย์โดยอาจจะพักสตาร์ดังหนึ่งราย เพราะมีโปรแกรมดวลกับแมนเชสเตอร์ในถ้วยเอฟเอคัพรออยู่ เจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมีโปรแกรมจะนำทัพหงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเบิร์นลี่ย์ในเกมพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 21 มกราคม ตามเวลาประเทศไทยก็คือตี 3ในเวลานี้ลิเวอร์พูลหล่นไปอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนแล้วนะครับ หลังลงเตะไป 18 เกมมี 34 คะแนน ขณะที่เลสเตอร์ซิตี้นำเป็นจ่าฝูงมี 38 คะแนนจาก 19 นัดทำให้เกมนี้นะครับหงส์แดงจะต้องพยายามเก็บชัยชนะเพื่อให้ได้ลุ้นแชมป์ต่อไปนะครับ โดยเจอร์เกนคล็อปยังหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะบาดเจ็บอยู่ อย่างเช่นนาบีเกตาดิโกโจตาเวอร์กิลฟันไดส์โจโกเมสและคอสตาสซามิกราสแต่ก็น่าจะได้โจเอลมาติปกลับลงมาสู่สนามอีกครั้งนะฮะ หลังจากที่ได้ซ้อมเต็มรูปแบบกับหงส์แดงลิเวอร์พูลไปเมื่อวานนี้ อย่างไรก็ตามกุนซือชาวเยอรมันอาจจะพักผู้เล่นบางตำแหน่ง อย่างเช่นจอร์จิโนวาเนดุมกองกลางดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์เนื่องจากมีโปรแกรมลงเตะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในถ้วยเอฟเอคัพรอบที่ 4 รออยู่ในวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคมนี้ คาดการณ์กันว่านัดนี้เจอร์เก้นคล็อปน่าจะยึดระบบ 4-3-3 ซึ่งจะดวลกับเบิร์นลี่ย์โดยมีแนวรับอาริซุนเบเกอร์เฝ้าเสาขณะที่แผงแบ็กโฟร์ใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนยืนเป็นแบ็กขวาและแอนดี้โรเบอร์สันประจำการทางฝั่งซ้ายส่วนคู่เซนเตอร์จะเป็นฟาร์มยกกับโจเอลมาเตป ส่วนทางด้านสามกองกลางให้เตโอโกคันโตรายืนต่ำอยู่ข้างหลังเคอร์ติสโจนและจอร์แดนแฮนเดอร์สันที่จะกลับมารับบทบาทเป็นมิดฟิลด์เหมือนเดิมในช่วงหลังที่ผ่านมาต้องถอยไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็นขณะที่3แนวรุกก็ยังเป็นหน้าที่ของ3ประสานหินเหล็กไฟเช่นเคยนะฮะนั่นก็คือโมเมดซาลาห์โรเบโตเฟอร์มิโนและซาดิโอมาเน่ตามเดิม โดยมีดิวัคโอลิกี้พร้อมลงมารับบท super sub ในช่วงท้ายเกม ใจเย็นๆเจอร์เก้นคล็อปยันลิเวอร์พูลไม่ถึงขั้นหายนะแค่ฟอร์มแผ่วเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลบอกว่าใจเย็นก่อนแม้ตอนนี้หงแดงจะฟอร์มไม่ perfect แต่ก็ยังไม่ได้เข้าขั้นวิกฤตจนเรียกได้ว่าหายนะเชื่อว่าทุกๆอย่างจะค่อยๆกลับมาดีขึ้นและแนวรุกจะกลับมาระเบิดฟอร์มเก่งได้อีกครั้งในเร็วนี้ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมสมองเพชรของหงแดงลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจแห่งศึกมหาชนแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันว่าทีมของตนไม่ได้อยู่ในจุดที่เรียกว่าหายนะแม้ว่าตอนนี้พวกเขากำลังประสบวิกฤตฟอร์มการเล่นอย่างหนักโดยเฉพาะการยิงประตูคู่แข่งไม่ได้ก็ตามนะครับ เดอะเรดนะครับโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นที่ยังคงย่ำแย่อยู่โดยเฉพาะในแนวรุกที่ไม่สามารถยิงประตูได้เลย3เกมในลีกติดต่อกันแถมยังควานหาคำว่าชัยชนะไม่เจอจากการลงเล่น4แมตช์ติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่งผลให้ตอนนี้นะครับทีมร่วงกราวรวดไปอยู่อันดับที่4แล้วอย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปยืนยันว่าทีมของตนยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เรียกว่าหายนะพร้อมกระตุ้นแข้งหงแดงทุกคนให้งัดฟอร์มเก่งออกมาเพื่อสยบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมีหลายทีมที่ต้องเจอวิกฤตผมเข้าใจเต็มร้อยว่ามันต้องมีการพูดถึงเรื่องนี้กันมาโดยตลอดเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ภายในเวลาแค่นาทีเดียวใครสักคนต้องใจเย็นๆเกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้มันยังไม่ใช่หายนะแต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเราต้องพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ผมมองเห็นสัญญาณดีๆมากมายในเกมแมนเชสเตอร์ที่เสมอกัน 0-0 แต่เพราะเราไม่ชนะก็เลยไม่มีใครสนใจ นอกจากนี้เจอร์เก้นคล็อปเชื่อว่าทั้งซาดิโอมาเน่กับโมเมดซาลาห์และโรเบโตเฟอร์มิโนจะกลับมาระเบิดฟอร์มเก่งได้อีกครั้งหลังจากที่พวกเขาฟอร์มฝืดไปหลายเกม พวกเขารู้ว่าตอนนี้ยังยิงประตูไม่ได้เลยดังนั้นพวกเขาจำเป็นที่จะต้องทำงานอย่างหนักในเรื่องนี้คุณต้องใจเย็นๆพยายามรักษาความกระหายเอาไว้และตัดสินใจให้ดีหลังจากนั้นสถานการณ์ต่างๆมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปที่สำคัญฟอร์มการเล่นทุกอย่างจะกลับมาเมื่อเรายิงประตูได้อีกครั้ง แม้ว่าเราจะยิงประตูไม่ได้มันก็แค่นั้นแหละมันเป็นงานที่เราต้องทำให้ได้และนั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำอย่างเต็มที่เรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เราต้องการเราจะสู้เมื่อผลการแข่งขันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการการทำให้หลายๆคนยอมรับไม่ปลื้มกับฟอร์มการเล่นคุณอาจจะคว้าชัยชนะด้วยลูกยิงแบบโชคช่วยเพียงแค่ลูกเดียวเราต้องเล่นในสไตล์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพชั้นยอดแต่เราทำไม่ได้เวลาที่เราเจาะในพื้นที่สุดท้ายนายใหญ่ชาวเยอรมันกล่าวทิ้งท้าย หงปัดฝุ่นลิเวอร์พูลเล็งสอยตราโอเร่ในช่วงซัมเมอร์นี้เลย หวนล่าตัวหงดังลิเวอร์พูลเตรียมออกล่าตัวอาดามาตราโอเร่ปีกกล้ามโตของวูฟแฮมตันวอนเดอเรอร์อีกรอบหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่หมาป่ายอมลดราคาค่าตัวนักเตะแบบหวบหาบ ลิเวอร์พูลนะครับยอดสโมสรลูกหนังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับอาดามาตราโอเร่ปีกจอมพลังเลือดกระทิงดุของวูฟแฮมตันวอนเดอเรอร์สโมสรคู่แข่งร่วมลีกหลังจากจบฤดูกาลนี้ตามการรายงานจากสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของสเปนเมื่อวันพุธที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยให้ความสนใจในตัวตราโอเร่ในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วก่อนที่จะยอมแพ้ไปเนื่องจากนักเตะมีค่าตัวสูงถึง 90 ล้านปอนด์ประมาณ 3,690 ล้านบาทอย่างไรก็ตามล่าสุดสปอร์ตก็ระบุว่าหงส์แดงได้หันกลับไปเล็งดาวเตะกล้ามโตทีมชาติสเปนในวัย 24 ปีอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่หมาป่ายอมลดค่าตัวลงมาเหลือเพียงแค่ 35 ล้านปอนด์ประมาณ 1,450 ล้านบาทเนื่องด้วยฟอร์มการเล่นของนักเตะตอนนี้ตกลงไปในฤดูกาลนี้ นอกจากหงส์แดงแล้วก็ยังมีแมนเชสเตอร์ซิตี้และลีดยูไนเต็ดต่างมีข่าวอยากได้ตัวตราโอเร่เช่นเดียวกันแต่เชื่อกันว่าทางฝั่งยุงทองของกุนซือมาเชโล เอลซ่าไม่น่าจะมีการออกไล่ล่าตัวอย่างจริงจังเนื่องจากไม่มีกำลังเงินมากพอสำหรับฤดูกาลนี้ตราโอเร่ซึ่งปัจจุบันมีสัญญากับต้นสังกัดถึงปี 2023 ลงเล่นให้กับวูฟไปแล้วรวมทุกรายการ 20 นัดแต่เพิ่งทำประตูได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นเองนะฮะโอ้โห ซึ่งตอนนี้ก็ลดราคาลงมาเหลือแค่ 35 ล้านปอนด์นะครับก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ กลับแอนฟิลด์หรือไม่แดนนี่อิงลังเลต่อสัญญาฉบับใหม่กับเซาท์แฮมป์ตันคาดเตรียมย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ มีรายงานจากเดอะเทเลกราฟสื่อชื่อดังของอังกฤษระบุว่าแดนนี่อิงกองหน้าของสโมสรเซาท์แฮมป์ตันทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องการที่จะย้ายไปค้าแข่งกับทีมที่จะได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า กองหน้าในวัย 28 ปีนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตันโดยเป็นกำลังสำคัญให้กับเซาท์แฮมป์ตันในแดนหน้าและเพิ่งยิงประตูชัยในเกมที่เอาชนะลิเวอร์พูลทีมเก่าของเขาไปเมื่อ 2 อาทิตย์ก่อน อย่างไรก็ตามรายงานระบุดังกล่าวระบุว่าแดนนี่อิงยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเซาท์แฮมป์ตันซึ่งพร้อมจะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรเพื่อรั้งกองหน้าชาวอังกฤษเอาไว้ให้อยู่กับทีมต่อไปโดยคาดการณ์กันว่านักเตะกำลังพิจารณาเรื่องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ กับแอนฟิลด์หรือเปล่านะจ๊ะสำหรับแดนนี่อิงนะฮะโอ้โหก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับที่ขายออกไปนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 21 มกราคมนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันพระนะครับเมื่อวานขออภัยด้วยนะครับวันนี้เป็นวันพระยังไงก็แฟนๆอย่าลืมทำบุญกันด้วยนะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขตลอดทั้งปีนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Can't do this without your stories. They come from the heart, glue me together and tear me apart.